นะคะคุณครูมี แบบทดสอบก่อนเรียน นะเกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียน นะว่านักเรียนจะมี ลักษณะ นะ การทำให้ครอบครัวเราอบอุ่นนั้นเราจะมีลักษณะทำอย่างไรบ้าง เพราะนั้นคุณครูขอทดสอบก่อน เรียนก่อนนะคะว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานอย่างไรบ้างเกี่ยวกับลักษณะของการทำให้ครอบครัวของนักเรียนอบอุ่น นะครอบครัวของนักเรียนอบอุ่นไหมลูก อบอุ่นมีครอบครัวไหนบ้างที่ไม่อบอุ่นเลยวันวันหนึ่งอยากอยู่แต่โรงเรียนไม่อยากกลับบ้าน มีไหมคะ ไม่มีเนาะอ้าวเราจะทำการทดสอบก่อนเรียนกัน10ข้อ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมลูก พร้อมนะ เราจะทำอย่างไรให้ครอบครัวเราอบอุ่น ข้อที่1ตอนนี้ครอบครัวป .5/2 กำลังจะอบอุ่นถ้าทุกคนตั้งใจ เรียนตั้งใจทำแบบทดสอบ ผ่านนะคะข้อที่1ข้อที่2ถ้าทุกคนตั้งใจเรียนนะคะครอบครัวป .5/2 ก็จะมีความสุขนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแม่ใหญ่ของนักเรียน นะแม่ใหญ่ของป .5/2 คือใครตอนนี้ คือใครคะ คือคุณครูกนิกานี่แหละคือแม่ใหญ่ในห้องตอนนี้ ถูกไหมคะ ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนแม่ใหญ่ในห้องก็จะมีความสุข นะเอาข้อที่3 ผ่านไหมคะ ผ่านนะข้อที่4ค่ะ ถ้าครอบครัวมีปัญหาสมาชิกควรทำอย่างไร มีปัญหาก็ทายมาสิ ตอบถูกก็จะถูกใช่ไหม ถ้าตอบผิดปัญหานั้นก็จะต้องทายต่อไป ใช่ไหมคะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะข้อที่5ค่ะ ผ่านไหมคะ ข้อที่6ค่ะ ข้อที่7ค่ะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะใครไม่ทันบ้างมีไหมคะ ข้อที่8ค่ะ ทัศเทพว่าไงครับ ผ่านนะข้อที่8ครูผ่านนะคะ ข้อที่9ค่ะ ผ่านนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะข้อที่10นักเรียนลองตรวจทานนะคะครบ10ข้อหรือไม่ ครบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครบแล้วนะคะเราจะไม่มีการ เฉลยนะคะเดี๋ยวครูจะเป็นผู้ตรวจให้เองนะคะ ครบ10ข้อนะอ้าวทีนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นนะ